การใช้ปุ๋ยเคมีถามว่ามันมีประโยชน์หรือมีดีสำหรับการเกษตรหรือเปล่า ต้องตอบอย่างนี้นะครับว่าการใช้ปุ๋ยเคมีมีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ครับ แต่อย่างว่าครับ พอมันมีข้อดีมันก็จะมีข้อเสียตามมาเสมอครับ มันไม่มีอะไรที่เป็นข้อดี 100% หรอกครับ ข้อดีของปุ๋ยเคมีคือมันสามารถส่งผลให้เกิดเร็วขึ้น เห็นผลเร็วขึ้น ต้นไม้ได้กินปุ๋ยที่เข้มข้นแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น แต่ข้อเสียครับนั่นก็คือเมื่อเราใช้ปุ๋ยเคมีอย่างต่อเนื่องนานๆ ระบบนิเวศของต้นไม้มันก็จะถดถอยหายไปครับ พวกแมลงที่มีประโยชน์ไส้ดงไส้เดือน หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในระบบนิเวศของต้นไม้เนี่ยมันก็จะค่อยๆหายไปทำให้ดินของเราเนี่ยมันเริ่มเสื่อมมากขึ้นครับ ด้วยที่ว่าปุ๋ยเคมีมันพอเรามันลงดินปุ๊บมันจะเข้าไปสะสม แล้วมันก็จะมีฤทธิ์เป็นกรดตรงนั้นแหละครับผมคือบ่อเกิดของระบบนิเวศที่ถดถอยลงไป ดินของเราเนี่ยมันก็จะลดคุณภาพลงครับ ถ้าเกิดให้เห็นผลชัดๆเลยนะนั่นก็คือว่าในปีแรกเราอาจจะได้ผลลัพธ์ผลผลิตดี แต่ในปีต่อไปผลผลิตเราจะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆครับ ถ้าเรายังไม่ เพิ่มระบบนิเวศในดิน เพราะฉะนั้น ในสวนแต่ละสวนเนี่ยเขาก็เลยมีการใช้ปุ๋ยเคมีผสมรวมกับปุ๋ยอินทรีย์ เพราะปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันช่วยเพิ่มระบบนิเวศ แต่ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันส่งผลในการทำลายระบบนิเวศของต้นไม้ อันนี้คือข้อเสีย อันที่2ครับ ปุ๋ยเคมีบางชนิดมันตกค้างอยู่ในดินครับ มันไม่ตกค้างอยู่ในผลผลิตนะ ตัวปุ๋ยไม่ตกค้างอยู่แล้ว มันไม่ใช่ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง อันนั้นตกค้างในผลผลิตแน่นอน แต่ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันไม่ตกค้างอยู่ในผลผลิต แต่มันจะตกค้างอยู่ในดินครับ และถ้าเกิดธาตุอาหารอะไรที่มันตกค้างในดินมากเกินไป มันจะส่งผลทำให้ธาตุอาหารอีกธาตุหนึ่งทำงานได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างเช่นฟอสฟอรัส อันนี้ฟอสฟอรัสเห็นได้ชัดเจนมากเลยครับ ถ้าเกิดในดินบ้านเรานะฮะมีจำนวนฟอสฟอรัสเป็นจำนวนมาก ฟอสฟอรัสเหล่านี้มันจะไปบล็อกการทำงานของ สังกะสีธาตุเหล็กธาตุสังกะสีแมงกานีสอะไรเงี้ยมันจะถูกบล็อกทันทีครับ ซึ่งธาตุสังกะสีเหล่านี้เนี่ย มันเป็น ส่วนประกอบสำคัญในการ ทำงานของธาตุแมกนีเซียม และธาตุแมกนีเซียมมันเป็นส่วนประกอบสำคัญในการทำงานของไนโตรเจน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ปุ๊บ ต้นไม้มันจะชะงักการเจริญเติบโต จะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนตรงที่ใบของต้นไม้มันจะเล็กลงครับ จากที่มันใหญ่ๆอยู่นะมันก็จะค่อยๆเล็กลงครับใบรุ่นใหม่มันจะเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆอันนั้นคือขาดสังกะสีขาดเพราะอะไรขาดเพราะฟอสฟอรัสที่มันตกค้างอยู่ในดินมากเกินไปนั่นเอง อันนี้คือข้อดีและข้อเสียผมไม่ได้บอกนะครับว่าปุ๋ยเคมีดีหรือไม่ดีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีข้อดีและข้อเสียในตัวของมันเองอันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่าง2ตัวอย่างเท่านั้น ถ้าเกิดเราใช้ปุ๋ยเคมีเป็นประจำ ข้อดีคือเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนข้อเสียที่เราจะต้องยอมรับ และ ต้องแก้ไขนั่นก็คือ ระบบนิเวศในดินจะลดลงคุณภาพดินจะลดลงเมื่อเราใช้ปุ๋ยเคมีอย่างต่อเนื่อง อีกอันหนึ่งก็คือปุ๋ยเคมีธาตุอาหารที่ตกค้างในบางอย่างที่มากเกินไปมันจะส่งผลกระทบต่อการทำงานอีกธาตุอาหารหนึ่ง โดยเฉพาะยิ่งฟอสฟอรัสที่ไปบล็อกการทำงานของสังกะสีเมื่อสังกะสีทำงานไม่ดีแมกนีเซียมและไนโตรเจนก็ทำงานได้ไม่ดีการเจริญเติบโตของต้นไม้ก็จะทำได้ไม่ดีนั่นเองถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครที่อยากจะสอบถามหรือเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ